น้องสุพรรษาพาเพลิน แม่นางคำคูณ บุญหลายนี่คือซี่กินแต่นั่นแหละบุญหลาย ท้าวบุญหลาย ท้าวบุญหลายถืกขังคอก นี่น้องสุพรรษา สุพรรษา สุพรรษาจ๋า กินหญ้าเป็นตาบ่อยากเลย หู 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 แม่มันก็เฮ็ดแข็งแยงอยู่ เดี๋ยว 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 บุญหลาย ไปหาถุงบุญฮู้ดีกว่า สิไปเกือกบนะ เด็กชายบุญฮู้ โอ้ย ท้องเฮ็ดอ่องป่องอยู่บัดนี้ บ่ได้ออกคอก เด็กชายบุญฮู้ ปะ บักละ ได้จักเดือนอันนี้บักละนี่ เดือนใด มกรา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา 6 เดือนละ 6 เดือนแล้ว ท้าวบุญฮู้ คุณแม่เฒ่า กับน้องด่างงาม ด่างงาม ท้องอยู่บ่นี่ คือบุกแบบตรวจท้องเป็นจั่งใด ว่าอยู่คอกกินหญ้าขนาด น้องด่างงาม โทรเอิ้นหมอมาซาวท้อง ขึ้นเถาะ ขึ้นเถาะด่างงาม บ่ขึ้นจักเทื่อ ไว้ด่างงามขึ้นไหม บ่แม่นอีเฒ่าไหม นางเฒ่า แม่เฒ่าถุงเงินบุญฮู้นี่คือบ่ขึ้นจักเทื่อ นางมารวย มารวย นั่น ได้ยินชื่อบ่ บุญฮู้ บุญฮู้คือรูปหล่อแท้ว่า บ่ได้ไปออกจากไสนี่ เพิ่นบ่ได้เลาะ ปกติอยู่เทิงเฮือนพู้นแหละ ถืกตีติล่ะ บุญฮู้ บุญฮู้มานี่มา บุญฮู้ บุญฮู้มานี่มา บุญฮู้ บุญฮู้ กินเป็นอยู่บ่หญ้า กินเป็นตาแซ่บแท้ บุญฮู้ นี่แหละเลิกงานมายามมื้อแลง เผาขยะ เผาขยะแล้วมันสิมาเกือกบ ก็เลยผ่านคอกงัวก่อน โอ้ ทักทายชูรสก่อน ชูรส ชูรสกินหยัง เอ้ย ได้ปลาดุกมาแต่ไส สะพอเหม็น ปลาดุกออกสระบ่ ไผให้กิน ถืกตีเด้อ สะพอเน่า บ่ต้องหยุดเลย ไปกินหยังเขาบ่ให้กิน อุ้ย ปล่อยออกมา บางหันก็กินหมากเงาะแล้ว ยังมาแล่นกินปลาดุก ตีหัว ตี บ่ต้องมาแนมหน้า เบิ่งขากะบาดนั่น เบิ่งดูแหละ ขาคือบาด เบิ่งดู โอ้ย อีหยัง บ่แม่นมีหนอนเจาะบ่ กี้แต่ขี้เดียดแต่ชูรส เฮาก็สิมาเบิ่งกบน้อยกันนะคะ มื้อนี้มาเกือกบนะ ว้าว ลอยน้ำองลองแองแลง หลีเบิดล่ะ เกลือหัวอาหารกบนะคะ นี่ฟาดลงไปเลย กบก็จะเต้นกินก็ยอกก็แยก มากินแล้ว มากินแล้ว กำลังได้ประมาณจักมื้อวะ ได้ 2 อาทิตย์นี่นะคะ กบน้อยได้2 อาทิตย์ ลอยน้ำองลองเองแรง กินหัวอาหารกินกิน เกลือไปเลย กินกันได้คันใหญ่เลยก็ได้ ตัวใหญ่อยู่แจพี่ เริ่มโตแล้วเจ้ากบน้อย เคโลน้อย ยุมมายุมมายิมยุมนี่ อาหารเทลงไปหั่นหลาย นี่ค่ะ มายุมมายิมมายุมมายิม เริ่มออกมากินอาหารเยอะมาก ออกมาออกมาออกมากินอาหารให้หมดเลย นั่นอย่ากัดกัน สร้างเดี๋ยวกัดแต่กัน อย่ากัดกัน เริ่มออกมาหลายแล้ว มายุมมายิมมายุมมายิม ถ้า3 เดือนคงจะโตน่าดู เริ่มออกมาหลายละ ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เคโลน้อย นั่นๆ กัดกันเด้ กัดกันเด้ มักกัดกันเด้ ซังคัก อาหารมีหยังไปกินกันอยู่ ตัวใดใหญ่มันจะกินตัวน้อยนะ ไม่ไหวเลย เริ่มออกมาหลายแล้ว นั่นกัดกันน่ะ ซังเด้ กินกันสิเบิดแล้วบ่จ๊ะ กัดแต่กัน ชมรมกบน้อย มากินหัวอาหารตรับตรับ ไปเบิ่งหม่องเสียนั่นปลาก่อน อันนี้จะตั้งกระชังปลาไว้ เห็นเขาเล่นบ่ สิได้อาบน้ำให้สุรสเด้อนี่ คุณจะได้อาบน้ำนะคุณสุรส สกปรกไงเอ้ย ไปนอนแต่ขี้สีกเว้ย นี่กระชังปลา ปลาตอนนี้ <laughs> เริ่มหายไปแล้ว กินหลายๆ จะได้เอาปลามาลงนี่ โอ้ บ่อน ພຸ້ນ บ่อนบักใหญ่หนึ่ง ค่ำแล้ว ควายตู้กินหญ้า กินจนท้องเฮ็ดอันลันอยู่ พีหลาย <laughs> ชูรส ค่ำแล้วพี่น้อง โอ้ย ข้าวก็กำลังงามพุ้น บรรยากาศดีเวอร์